สวัสดีครับ มื้อนี้มาเอาผ้าห่มมาให้ผู้เฒ่าพี่น้อง
แม่นอันใดเนี่ย
ผ้าห่มครับ ผ้าห่ม ผ้าห่ม โอ้ย เอ้ย เอ้ย โตโต้
เอามาให้นะ
ครับ เอามาให้
สาธุ
เออ ยาย อัน เท่าไหร่ เท่าไหร่ กิน โตโต้ โตโต้ ถอยออก ไม่กิน ไปวางเสียหนึ่งนี่ โอ้ย อยู่นี่
ผ้าห่มหน่อยติ
ผ้าห่มมา ห่มอุ่นๆ นี่ล่ะยาย
อ๋อ เอาไว้นี่ก่อน
เออ ไว้นี่ก่อน เอาจะถือให้กินไว้ ถือให้กินไว้ โอ้ย ล้ม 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 โตโต้นี่
ลางเทื่อนั่งจังซี่ก็สิล้ม
เจ้ เจ้าระวัง ระวัง เพิ่นไปนาเบิดติ
ฮะ
เพิ่นไปนาเบิดนะ
จักแม่นนะเลย
รู้ว่าเพิ่นสิไปเกี่ยวข้าว
ลูกมาเห็นแต่เขาแต่งยังไม่ตาย
เออ เออ เอา เอา
เขาของแจกนี่
จังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่า ผู้ลูกผู้เต้าเพิ่นก็ไปเกี่ยวข้าวยากเกี่ยวข้าวเนาะ วันนี้เอาผ้าห่มมาให้
เศร้าหน้าเศร้าหลังนี่สิล่ะกับพี่อ่อน
ครับ เอานางสาดมา ผมสิลากสาดมาให้นี่ เดี๋ยว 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 ลากสาดมาให้ เอ้ย กองข้าวเพิ่นก็แต่งไว้พ่อให้แม่แล้วล่ะ ทั้งน้ำทั้งใน แต่ว่าจังได๋ล่ะ โอ้ย ครับ เอา ว่าซั่น เอามา เดี๋ยวผมตัก คอยตลอดมา โอ้ย ยาย
ต้นไปต้นมาล่ะ
ครับ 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 ครับ
มันนอนอยู่นี่แหละ
เออ ฮอดแล้ว โอ้ย สิกองไฟมันใกล้ๆ อุ่นดู แถวเพิ่นได้กินไปอุ่น สุกแล้ว เพิ่นปิ้งมาสุกแล้ว ใหม่ๆ แล้วนั่น ได้กินใหม่ๆ
ก็มาปูไว้ถ่าแล้วล่ะ
เออ ปูไว้ถ่า เดี๋ยวผมสิเอาน้ำใส่ให้ เออ
นอนอยู่นี่แหละ
กองข้าว
นอนอยู่นี่แหละ
นี่น้ำเพิ่นก็มาไว้แล้ว กองข้าวก็มาไว้แล้ว เดี๋ยวสิเอาผ้าห่มมาให้บาดนี้ ผ้าห่มมา อ่ะ เอาง่ายเอา
เป็นกล้วยที่นั่งอยู่นี่แหละ
อ่ะ เอาไว้ เออ ผม
โอ้ย หมุนคนทุกปีทุกปีดีเนาะ หลานเลย
เออ จังซี่ล่ะพี่น้อง ผู้เฒ่าเนาะ เรา 90 จักปีก็เหรอ
ใจอ่อนก็เก็บมาให้
94 ปีเลยเนาะ 94 ปีเนาะ 94 90 เท่าไหร่
ใจอ่อนนั่นก็เอามาให้
หมูก็พอดี
กล้วยเอาเพียง
อ่ะ เอา สู้ๆ เอาไป 100 กว่าโลด
มื้อใดเขาสิได้สีบ่เขา
เออ บ่ทันได้สีง่ายหรอก เพิ่นก็รอให้พวกผมไปเกี่ยวให้นั่นล่ะ แต่ว่าเพิ่นเกี่ยวมือรออยู่ ติดคิวหลาย
เนี่ยเขาก็แต่งมาทางที่ร้านเนี่ยเขา
ครับ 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 อ่ะ โอ้ย
กินบ่นั่นดอก
ครับ ผู้เฒ่าตาก็เราก็บ่เห็นหงแล้วล่ะ
ตั้งจากก็บ่กิน
แล้วเราจำเสียงได้อยู่ เราจำเสียงได้อยู่
แต่นั่งสิเอาง่อยลง
เออ ลอง นั่นเอา มีหมอนบ่ล่ะ หมอนคู่มี
วินกับวินดูตัว
อ๋อ เอาพิงไว้จังซั่นล่ะ ค่อยบ่ล้ม
อ๋อ
นี่สิล่ะพี่น้อง เราออกมาจากห้องนอนแล้ว ครับ อ๋อ ไปเลยตัว เอาผ้าห่มมาให้เรา แล้วก็มาเห็น สภาพแล้วก็เพิ่นก็แต่งไว้ท่าดีดอก ลูกเต้าเพิ่น เขามีขนม มีกล้วย มีขนม มีกล้วย แล้วก็มีปิ้งไก่
ข้าวต้ม
เจ้ากินข้าวแซ่บอยู่บ่
ฮะ
ข้าวกินแซ่บบ่ เอาติ
บ่แซ่บ ลางเทื่อก็บ่กิน ข้าวแลงข้าวงาย
กินนี่ล่ะ กินหวาน กินกล้วย กินขนมนี่ล่ะ ครับ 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 อ่ะ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง